สวัสดีครับ ก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะก่อนจะไปศาลนะครับ วันนี้ไปทำงานนะครับ ก็เรื่องเมาแล้วขับนะครับ เพื่อนๆถามมาว่าต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินกี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าต้องโทษเมาแล้วขับนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้นะครับรอขอให้เพื่อนๆทดสอบเพื่อนๆนะครับ ลองพิมพ์ตอบคำใต้ตอบในคอมเมนต์มานะครับ ว่ามีแอลกอฮอล์ต้องมีแอลกอฮอล์เกิน ปริมาณแอลกอฮอล์เกินในเลือดกี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึงจะถือว่าเมาแล้วขับนะครับ ก็ผมจำได้แต่ อัตราโทษนะครับ เมาแล้วขับครับมีโทษและค่าปรับอย่างไรนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ในกรณีนะครับ กรณีที่1นะครับเป่าแอลกอฮอล์แล้วพบว่าปริมาณแอลกอฮอล์เกินกำหนด ถือว่าเมาแล้วขับนะครับ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีนะครับ หรือปรับ 5,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ตามปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดนะครับ และศาลเนี่ยสั่งพักใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับ หรือนะครับเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่นะครับ ส่วนกรณีที่2นะครับ หากไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์นะครับไม่ยอมเป่ากรณีไม่ยอมเป่าครับจะถือว่าเมาแล้วขับทันทีนะครับ ระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับ 5,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ และถูกศาลสั่งพักใบอนุญาตขับขี่นะครับ ไม่น้อยกว่า 6 เดือน หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถได้นะครับ เพื่อนๆลองตอบมาในคอมเมนต์นะครับว่า ต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด เกินกี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึงจะเมาแล้วขับนะครับ รบกวนตอบคำถามมานะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ถามผมมานะครับว่า ทำผิด อาญาในประเทศไทยใช้กฎหมายอะไรนะครับ ก็ต้องใช้กฎหมายไทยนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 4 นะครับ บัญญัติไว้ผู้ใดกระทำความผิดในราชอาณาจักร ต้องรับโทษตามกฎหมายไทยนะครับจำไว้ผู้ใดกระทำความผิดในราชอาณาจักรต้องรับ โทษตาม กฎหมายไทยนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีก็ช่วยแชร์หรือกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ผมไป ศาลกันครับ สวัสดีครับ